จูเน่เพลินพิชยาเคลียร์ใจ ยอมรับลาออกมหาวิทยาลัยเลือกโฟกัสงานและคอร์สออนไลน์ทำเอาหลายคนให้ความสนใจทันที เมื่อนักแสดงสาวมากความสามารถจูเน่เพลินพิชยาโกมลารชุนออกมาเปิดใจ ถึงประเด็นที่ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเรียนว่าเรียนไม่จบปริญญาตรี โดยเจ้าตัวได้ชี้แจงอย่างชัดเจนถึงเหตุผลในการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่งาน CNJ World Music Day จูเน่ได้เผยถึงเรื่องดังกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าเธอทราบดีว่ามีคอมเมนต์เกี่ยวกับการศึกษาของเธออยู่บ้าง ซึ่งเธอเองก็ยอมรับว่าได้ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยแล้ว จูเน่เล่าย้อนไปถึงช่วงที่ยังเป็นสมาชิกวง BNK48 และเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปพร้อมกันทุกคนน่าจะพอทราบว่าช่วงที่อยู่ BNK จูเน่ก็เรียนที่จุฬาไปด้วยค่ะ แต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถดูแลทั้งสองอย่างไปพร้อมกันได้ดีเลยตัดสินใจ drop เรียนไปก่อน เพื่อมาโฟกัสที่งานเธอกล่าว อย่างไรก็ตามหลังจากที่จูเน่จบการศึกษาจากวง BNK48 และมีโอกาสได้กลับไปเรียนต่อเธอ ก็ได้ทบทวนตัวเองอีกครั้งพอได้มาทำงานแล้ว จูเน่ได้เห็นมุมมองชีวิตในแบบอื่นๆ รวมถึงโอกาสในการทำงานมันทำให้จูเน่คุยกับตัวเองว่าการที่เราจะนั่งใช้เวลาอีก 4 ปีในมหาวิทยาลัย อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตที่เราต้องการจริง ๆ นักแสดงสาวอธิบาย ด้วยเหตุผลนี้จูเน่จึงตัดสินใจที่จะออกมาทำงานอย่างเต็มตัว และเลือกที่จะศึกษาต่อในรูปแบบที่ยืดหยุ่นกว่าจูเน่เลือกที่จะทำงานมากกว่า และไปศึกษาในรูปแบบของการลงคอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันทำได้กับมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วโลกไม่ต้องใช้เวลานานเน้นเรียนในสิ่งที่อยากจะรู้จริง ๆ และนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ เมื่อถูกถามถึงความซีเรียสกับใบปริญญาจูเน่ตอบอย่างมั่นใจว่า ไม่ซีเรียสเรื่องปริญญาเลยค่ะ และต้องขอบคุณที่บ้านมากๆที่ไม่ซีเรียสเรื่องนี้ เลยแม่จูเน่เป็นคนที่รักเรียนมาก ท่านก็อยากให้เราเรียน แต่ท่านก็ไม่ได้ชอบบังคับเขาจะถามว่าเราต้องการอะไรมากที่สุด เธอยังเล่าถึงการสนับสนุนจากครอบครัวว่า ในวันที่จูเน่เดินกลับไปบอกแม่ว่าไป take คอร์ส interior แม่ก็ดีใจมากๆค่ะดีใจที่เดี๋ยวนี้มีหลายคอร์สให้ได้ลองมากมาย โดยที่ไม่ต้องไปนั่งอยู่ 4 ปี มันไม่รู้สึกกดดันตัวเองด้วย สุดท้ายจูเน่กล่าวทิ้งท้ายถึงเสียงวิจารณ์ว่าเธอไม่ซีเรียสเลยที่คนพูดถึงการเรียนของเธอ และมองว่ายุคสมัยนี้เปิดกว้างมากขึ้น เข้าใจว่ายังมีคอมเมนต์ที่หลากหลายมองว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมดีหรือไม่ดี ซึ่งจูเน่มองว่าแล้วแต่คนมอง แต่โดยส่วนตัวแทบไม่รู้มาก่อนว่ามีคนสงสัย เพราะไม่มีใครเดินเข้ามาถามเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ก็บอกได้ การตัดสินใจครั้งนี้ของจูเน่สะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบันที่เปิดกว้าง และยืดหยุ่นมากขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความรู้และประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ชีวิตในแบบของตัวเอง